สวัสดีครับ จากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่นะครับ อันนี้พวกเราพร้อมจะวิ่งแล้ว CNX นะครับมอแม่โจ้ 100 กิโลนะครับ เจอพี่หมุดผู้จัดด้วยนะครับ แวะกินสุกี้ช้างเผือกนิดนึง นะครับ โดดพลังงานแล้วก็ลูกชิ้นทอดทองสุกก็ต้องกินนะครับพลาดไม่ได้ ที่สำคัญเลยต้องหาเบเกอรี่สักร้านหนึ่งนะครับ โดดน้ำตาลก่อน ไม่อย่างนั้นคืนนี้ 18 ชั่วโมงต่อเนื่องไม่รอดแน่นอน นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเรา
ตอนนี้ผมกลับมาที่มหาลัยนะครับ อยู่ที่แม่โจ้ละ
มันขึ้นมาจับแบบนี้ได้ไง
เขาน่าจะปีนขึ้นมา
ปีนไม่ได้นี่มันเป็นลานจอดเลย
เดี๋ยวเรามา bib กันครับ100 โล CNX แม่โจ้ สนามกีฬาอินทนิน เป็นยังไงครับ ไม่ได้กลับมาน่าจะ2-3 ปีได้เลย
วันนี้วันที่ 4 ตุลานะครับเราจะวิ่งกันคืนวันที่ 5 ตี 3นะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ นะครับบ่าย 3นะครับ ทุกคนก็มาเอา bib ที่นี่กันมาลงทะเบียน แล้วก็ มาเอาของมาถ่ายรูปบรรยากาศภายในงาน ผมก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ไม่ค่อยรู้จักใครเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้วิ่งบ่อย อันนี้เป็น 100 กิโลครั้งที่ 2 เองนะครับ ลงทะเบียนก็ เอาบัตรประชาชนนะครับ มาหาเลข bib ก่อน นะครับ ไปช่องแรกแล้วเราก็ มาช่องที่2นะครับ มาลงชื่อ นะครับ ได้อุปกรณ์ได้เสื้อ 1 ตัวได้ bib นะครับ ได้ถุงแล้วก็ได้ถุงพลาสติก 1 อันนะครับ100กิโลก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตามรูปเลย นะครับ แล้วก็จะมี wristband 1 อัน นะครับ ก็บรรยากาศจะประมาณนี้ แล้วก็เจอพี่ๆเหล่านักวิ่งเพียบเลย นะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ บางคนก็เดินทาง มาจากชลบุรี บางคนก็นี่คือของรางวัลนะครับสำหรับใครที่จบนะครับ ก็จะมีผ้าคลุม finisher นะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ มี 2 ระยะก็คือ 60 กับ 100 กิโล อันนี้คือเราพี่ๆที่มานะครับ ที่พอรู้จักกันบ้าง นะครับ มีพี่เหมย พี่ใหญ่ พี่ดอย พี่ยุ้ย พี่นิด พี่ไก่นะครับ ผมได้เลข 1304 นะครับสำหรับวันนี้ทุกคนก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะถ่าย บรรยากาศภายในงานให้ดูนะครับ เส้นทางผมก็ ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับ เจออะไรก็ลุยเลย นะครับหนึ่งรอบจะค่อนข้างกว้างนิดนึง แล้วก็มีจุด นะครับ service ประมาณ 2 จุดที่เราจะเจอกับทีมพี่เขาที่คอยดูแลเรา เพราะฉะนั้น เราต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน นะครับ นี่คือของขายภายในงาน นะครับ มีทั้งเจล มีทั้งสเปรย์ แล้วก็สปอนเซอร์หลักของผมนะครับแบรนด์ซิกแพคนะครับ อุปกรณ์ประมาณนี้ อุปกรณ์ที่ผมใส่ก็ยี่ห้อนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นภายในงานเนี่ยลด 50%
อันนี้เป็นบูธสปอนเซอร์ของผมนะครับ สปอนเซอร์หลักเลยนะครับซิกแพคนะครับ เสื้อผ้าแบรนด์กีฬาดู นะครับ ใครสายวิ่งไม่พลาดนะครับ มีทุกอย่างหมวก ถุงเท้าเสื้อนะครับ ผ้า buff มีหมด
ขนาดนั้น
ดู
ส่วนตัววันนี้ไม่ได้ซื้ออะไรนะครับ จริงๆอยากได้ชุดสีขาวนะครับ เสื้อสีขาวเสื้อกล้ามสักตัวหนึ่ง ต้องเป็นเสื้อกล้ามเท่านั้น รู้สึกใส่เสื้อแขนสั้นแล้ว วิ่งไม่ค่อยถนัดถุงเท้าก็อยากได้สวยดี แต่ว่า ไม่ค่อยมีถุงเท้าแยกนิ้ว เราใส่รองเท้าแตะไงเราเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหมือนรองเท้าผ้าใบ นะครับ แต่ก็บรรยากาศน่ารักอบอุ่นนะครับ ผมไม่ได้กลับมหาลัยน่าจะ โอ้โหเกิน 5 ปีละนี่คือถ้วยรางวัลต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันรู้สึก อยากจะให้เวลามันเดินช้าๆมากกว่านี้นิดนึง ยังไม่ได้ไปเดินเที่ยวคณะตัวเองเลย สถาปัตย์อยู่ข้างๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิว ถ้ามีโอกาสนะ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็เดี๋ยวรอบหน้าก็ได้ นะครับ ดูแว่นตานะครับ สวย เพราะฉะนั้นแว่นตาก็มีผลสำคัญสำหรับการวิ่งเหมือนกัน ถ้าใส่แล้วมันรู้สึก เย็นนะครับ ไม่ค่อยร้อนดูเป้นะครับ เพียบเลย นะครับสำคัญเวลาพกเจลเวลาพกอาหารมากิน นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในงานนะครับ นี่คือรูป teaser นะครับ ที่งานเขาถ่ายกันไว้ นะครับเขาบอกว่าเป็นสนามที่สวยที่สุด ในประเทศไทยนะครับ ในบรรดา4สนาม เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ บรรยากาศภายในงานก็จะมีของมีแก้วมียาดม นะครับ แล้วก็นี่คือผู้จัดพี่หมุดนะครับในบรรดาที่ ผมถ่ายทั้งหมดก็อยากถ่ายกับพี่หมุดนี่แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่เจอพี่ป้อมเลย นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินหน่อย โหลดหน่อยนะครับ แดดเริ่มร้อนละ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็สำคัญนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในงานถ่ายมานิดนึง นี่คือบริเวณรอบมหาลัย นะครับ นี่เราอยู่คาเฟ่ละ ชื่อคาเฟ่อะไรผมยังไม่รู้เลย นะครับ แต่เขาบอกว่า อร่อยมากๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศดี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ สวยมากๆ ข้างนอกมันเหมือนคล้ายๆกับ บ้านสวนนะครับ แล้วก็จะมีห้ามเอาสัตว์เข้ามานะครับ ของกินเยอะมากๆ ของคาวอร่อยผมชอบนะ ของหวานส่วนตัวไม่ค่อยกินเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ชิวๆชิคๆเลย อยู่ตรงเส้นสนามบิน นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในสวน เข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นน้องๆไหม ร้านเขาเรียบร้อยนะครับ ก็บรรยากาศดูดีนะครับ มีเมนู signature หลายอย่าง ผมก็กินเฉพาะเมนู signature เลยนะครับ ครัวซอง อะไรอะแซลมอนลมควัน นะครับ ประมาณนี้ สั่งมาหนึ่งอย่าง แล้วก็กินเค้กหนึ่งอัน เค้กลอดช่อง นะครับ แล้วก็น้ำช็อกโกแลต ช็อกโกแลตปั่นไม่หวานนะครับ ไม่หวานจริงๆขมเลย นะครับ ดูเค้กน่ากินหลายอย่าง มะพร้าวช็อกโกแลต นะครับ กินแค่นี้ก่อนเพราะว่าจะได้เก็บท้องไว้กินอย่างอื่น เพราะว่าเราไม่ค่อยใช่สายของหวานด้วย นะครับ บรรยากาศเป็นไงครับ พนักงานเยอะ นะครับ เกิน 5 คนนะครับ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ผมก็เต้น TikTok ในนี้น้องเขาก็มายืนถ่ายให้ด้วย นะครับ เดินเปลี่ยน location เขาก็พยายามช่วยถ่ายให้ เพราะฉะนั้น น่ารักมากๆ มุมถ่ายรูปก็เยอะ นะครับ ดูเป็นยังไงฮะ โอ้โห สวยนะ ถือว่าคนเชียงใหม่ยังไม่รู้เลยว่ามีร้านนี้อยู่ด้วย นะครับดูคนน้อยๆนิดนึงเพราะว่าวันนี้ฝนตกแล้วก็ ออกไปนิดนึงน้ำท่วมเลยนะครับเดี๋ยวลองดูบรรยากาศผมถ่ายมาให้ดูหมดแล้ว ฟังเสียงไปด้วยดีกว่า อันนี้คือบริเวณภายนอกร้านนะครับก็จะเป็นสวนสวยๆเลย ยังนั่งไม่ค่อยได้เพราะว่าฝนยังตกปล่อยๆนิดนึง นะครับแต่บรรยากาศดีทั้งด้านนอกและด้านในเลยผมคิดว่า วันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะนะครับ
มากินคาเฟ่กันหน่อย นะครับนี่คือคาเฟ่ที่ไหนไม่รู้แถวสนามบิน นะครับพี่ใหญ่กับพี่ดอยชวนมาแล้วผมก็ใส่เสื้อกล้ามผมก็เลยหนาวผมก็เลยจัดกันหน่อยอันนี้น่ารักดี ที่เป็นสถาปัตยกรรมแปลกๆเหมือนเขาน่าจะปั้นเองนะ ดูดิ
อันนี้เป็นสลัดเบคอน นะครับนี่เป็นเค้กลอดช่องของผมเองนะครับนี่ก็เป็นเมนูหนึ่ง signature ครัวซองลมควันอะไรไม่รู้แซลมอนลมควันนี่ก็เป็น เครื่องดื่มของพี่ใหญ่นะครับไม่รู้ชื่อเมนูอะไร นะครับอะไรยกล้อยกล้อไม่รู้นี่เป็นช็อกโกแลตปั่นของผมไม่หวาน นะครับดูเป็นน่ากินไหมครับอันนี้คือมีทั้งหวานและไม่หวานนะครับมี2คนนี่ก็เป็น คาปูชิโน่อะไรไม่รู้ นะครับอันนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับหวานๆนิดนึงเติมความหวานให้กับร่างกายหน่อย คืนนี้ใช้หมดแน่นอน นะครับดูสภาพโอ้โห สรุปมีกินกันอยู่2คนนะครับพี่ใหญ่กับผมนะครับนี่เป็นลาสัญญานะครับพี่ดอยกินกาแฟแค่แก้วเดียวเพราะว่าเขากำลังลดน้ำหนัก คุมอาหารอยู่ นะครับอร่อยทุกเมนูเลยกินของหวานไปพันนิดๆนะครับกินของคาวหลักร้อยกินของหวานหลักพันนี่ก็คือสโลแกนของพวกเรา นะครับร้านสวยแล้วก็มีที่พักด้านหลังด้วย นะครับใครที่เคยมาน่าจะรู้จักนะครับนี่คือน้ำเริ่มท่วมแล้วพอออกมาปุ๊บรถติดเลย นะครับเราก็เลยจะไปกินสุกี้ช้างเผือกก็เลยไปลำบากนิดนึงต้องไปอ้อมข้างนอกไกลมาก นะครับน้ำขึ้นนะครับจาก4เมตรกลายเป็น5เมตรเลย นะครับระดับแม่น้ำปิงอันนี้คือตรง สถานีภูธรภาค5นะครับแวะกินลูกชิ้นทอดทองสุกตรงในมช.นิดนึง นะครับแล้วก็มาช้างเผือก นะครับมากินลูกชิ้นปิ้งแล้วก็ สุกี้แห้ง นะครับมันอยู่ข้างๆกันนะครับคนเริ่มเยอะเปิด 5:30 น.
มาถึงประมาณ6โมงนะครับ สั่งแล้วได้กินเลย อร่อยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าน้ำจิ้มไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ หรือว่าเรากินที่กรุงเทพบ่อยจนชินไปแล้ว นะครับ แต่การผัดวิธีการผัดต่างๆ ถือว่า อร่อยเหมือนเดิม คนเยอะเหมือนเดิม นักท่องเที่ยวเพียบนะครับ 50% เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ อีก 50 เป็นคนไทย นะครับ แล้วก็กินบัวลอยตรงนี้ เดินไปข้างๆกัน โหลดเต็มที่ปกติกินขนาดนี้ก็ถือว่าต้องพอแล้วถูกไหมฮะ อันนี้ถือว่า เราก็ต้องโหลดนิดนึงไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับ ผมกินสุกี้แห้ง เนื้อกับกุ้ง อีกคนนึงกินสุกี้แห้งไก่ อีกคนนึงกินสุกี้น้ำไม่ใส่เนื้อสัตว์ใส่แต่ไข่ นะครับ บรรยากาศคร่าวๆแล้วก็กินลูกชิ้นปิ้งเล็กๆเนี่ย8ไม้40หรือ30สักอย่าง นะครับ เขาเรียกว่ามาเชียงใหม่ทั้งทีถ้าไม่มากินถือว่ามาไม่ถึง นะครับ แต่บัวลอยดูเงียบๆนะ คนไม่ค่อยกินหรือเปล่า แต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะฮะ ปกติต้องกินต่อกันเลย นะครับ กินสุกี้เสร็จ แล้วก็กินบัวลอยก่อน แล้วค่อยไปกินลูกชิ้นที่หลัง นะครับ อร่อยเหมือนเดิมนะฮะ กิน2ถ้วยใส่ไข่เข้าไป70 บาท นะครับ ก็ราคาก็เป็นมิตร นะครับ น่ารักน่ารักนะครับ บรรยากาศคร่าวๆ โหลดอาหารพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้จะรอดไหม นะครับ คนเริ่มเยอะไหมนะครับ นี่น่าจะประมาณเกือบเกือบทุ่มละ นะครับ คนเริ่มเยอะประมาณหนึ่งนะครับ กินสุกี้ประมาณ200กว่าบาทเอง กินคาเฟ่1,000กว่าบาทจ้า เป็นยังไงครับ นี่ก็คือถ้าคนรู้เส้นทางเนี่ยจะมาจอดรถตรงร้านได้เลยเนี่ย เข้าไปข้างในนะคะกลับน้ำก็ท่วมนะเนี่ย เข้าบ้านเกือบไม่ได้นะครับ บ้านอยู่ติดรางรถไฟเลย ฝั่งผมเนี่ยไม่ค่อยท่วมแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งท่วม นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ว่าฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะมาดูว่าสนามวิ่ง100กิโลสนามที่2ของผมเนี่ยว่าผมจะจบไหม นะครับ จบแล้วก็จะเจ็บไหมนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน